สักครั้งให้กับพระหนุ่มหมอลำอ้อแตก สุรชัย ใจภักดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีครับ ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วย 10 นิ้วพนมก้มกราบวันทา ยกขึ้นพร้อมพวงมาลา กราบบูชาพ่อครูคนดี อาจารย์ไพบูลย์ พร้อมครูบุญชื่น บุญศรี บันดาลให้ลูกคนนี้ขึ้นเวที โชคดีมีชัย น้อมลงแทบตักมิตรรักแฟนแฟน จากใจไอ้หนุ่มต่างแดน กราบวอนแฟนช่วยจงเห็นใจ สุรชัยเสียงทอง กราบพี่น้องญาติมิตรใกล้ไกล หากมีสิ่งพลาดพลั้งไป โปรดอภัยให้ทีเถิดนา สวัสดีครับ ก้าวขึ้นเวที แฟนมีเสียงปรบมือให้ สูงสุดคือกำลังใจ รอยยิ้มมากมาย แฟนให้ส่งมา ไม่ขอลืมคุณ เทิดทูนจนสิ้นชีวา หากแฟนยังมีเมตตา จะอาสารับใช้ให้นาน ขอพรองค์ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่มี บันดาลให้แฟนสุขี จากวันนี้โชคดีสำราญ สุรชัยเสียงทอง จะขับร้องให้แฟนสุขสันต์ อย่าลืมสิ่งที่สำคัญ จากใจท่านช่วยกันส่งเสริม สวัสดีพี่น้องชาวโนนลานโนนสะอาดครับ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงครับ สุรชัย ใจภักดีครับ ลาวซิ่งจากทางอุบลครับ <laughs> มาไกลครับ บอลลาวซิ่งจากอำเภอแกดำ มหาสารคามครับพี่น้อง และขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีพร้อมเด้อครับ ขอบคุณพี่เขียวจากเชียงเหียนครับ ขอบคุณป่าควันพร้อมเด้อ สวัสดีพี่น้องเชียงเหียนพร้อมครับ ขอพรองค์ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่มี บันดาลให้แฟนสุขี จากวันนี้โชคดีสำราญ สุรชัยเสียงทอง จะขับร้องให้แฟนสุขสันต์ อย่าลืมสิ่งที่สำคัญ จากใจท่านช่วยกันปรบมือ ขอบคุณรางวัลจากป้าอึ่งเด้อ ครับ ผู้ฟังร้องฟังลำเป็นกว่าหมู่เนาะ ป้าสามว่าอย่าบอกฮอดป้าเด้อ ป้าบ่ได้พกเงินมา <laughs> ขอบคุณครับพี่น้องครับ ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยครับ สวยวันสวยคืน ผู้ใดปรบมือขอให้ได้ผัวใหม่สู่ผู้สู่คนเด้อ ด้านหน้าเวทีครับ บรรยากาศที่เป็นกันเองมื้อนี้นะครับ อีกจักหน่อยศิลปินรับเชิญหลายครับพี่น้องนะครับ วัยรุ่นเพชรไชไลรีเทิร์นครับ ขอบคุณพี่ลุงโหลดพร้อมเด้อ อาจารย์ลุงโหลดเฮาก็เดินทางมานะครับ ทั้งอาจารย์นกน้อยก็มา อาจารย์เอมก็มาครับ น้องปายเดินทางมาถึงครับ น้องปายกนกพรนะครับ ศิลปินจากบ้านน้องใหม่ กีเอ็มแกรมมี่โกลด์ครับ ซึ่งเป็นลูกหลานพี่น้องเฮาชาวโนนลานครับ รวมถึงศิลปินรับเชิญอีกหลายท่านครับ ร้องผ่านพ้นไปครับ น้องวิววราพรนะครับ ศิลปินจากบ้านเสียงทอง ขอบคุณมือมิกของเราครับ ขอบคุณพี่นอดพร้อม